ค่า excess และค่า deduct แตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมไดหมอประกันภัยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายทุกท่านทราบนะครับ เกี่ยวกับค่า excess และค่า deduct ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ค่า excess คืออะไร ค่า excess ก็คือ ค่าความเสียหายส่วนแรกภาคบังคับนะครับ ที่ประกันภัยจะเรียกเก็บก่อนที่เราจะนำรถไปซ่อมนะครับ ซึ่งประกันภัยจะเรียกเก็บในกรณีที่เราไม่สามารถระบุเหตุการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เช่น ถูกชนแล้วหนีนะครับ ก้อนหินกระเด็นใส่รถต่างๆ หรือในกรณีที่เราเคลมโดยที่ไม่ได้เกิดจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เช่นสัตว์กัดแทะนะครับ หรือในกรณีที่เราต้องเก็บเคลมเก็บสีรอบคันนะครับ ตรงนี้ทางบริษัทประกันภัยก็จะมีการเรียกเก็บค่า excess นั่นเองครับ ส่วนค่า deduct คืออะไรนะครับ ค่า deduct ก็คือ ค่าความเสียหายส่วนแรกภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีระบุไว้ในกรมธรรม์ก่อนที่เราจะทำประกันภัยเลยนะครับ ซึ่งประกันภัยก็จะแจ้งให้ทราบเลยว่า ราคาเบี้ยตัวนี้นะจะมีค่าความเสียหายส่วนแรกภาคบังคับอยู่ที่ สองพัน บาท สามพัน บาทนะครับ เพื่อช่วยในการลดค่าใช้จ่ายของค่าเบี้ยประกันภัยในแต่ละปีนั่นเองครับ ซึ่งเราจะเสียก็ต่อเมื่อในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ขับรถดีนะครับ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่คุ้มครับ เพราะว่าเราต้องเสียค่าความเสียหายส่วนแรกทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ขับขี่รถยนต์บนท้องถนน หรือใช้รถในท้องถนนนะครับ แล้วได้ทำประกันภัยไว้สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ หมอได้ประกันภัยได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ